ครับ สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งมามามาซ้ำมาส่องเบิ่งบ้านนะครับ นอนแต่อยู่นาหลายบ่ได้เข้ามาบ้านจักเทื่อบังเอิญเข้ามามาเห็นหมากอันนี้ครับบ่เข้ามาเบิ่งจักเทื่อหลายจนมัน จนมันสุกแล้วครับหมากหมากข้าวเม่าบ่หรือหมากเม่าครับ เต็มต้นเลยครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี่ครับหมากข้าวเม่าครับหน่วยแดงๆจั่งซี้น่าจะ น่าจะส้มอยู่ผมว่า โอ้ยส้มอีหลีดูครับ แม่นเบิดเลยครับมัน ดกขนาดเลยครับ เดี๋ยวต้องดูครับ น่าจะ อันนี้ก็น่าจะเอาไปกินได้ครับนี่ โอ้ยดกขนาดเลยคุณสุดลูกหูลูกตาคุณเด้ <laughs> น่าจะโอ้บ่ได้เอาถุงมาใส่หาหน่วยมันมันสุกๆนะครับ ครับ เด็ดลงมาเบิ่งโอ้หมากข้าวเม่าครับ นี่เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งนะครับ โอ้ ต้อง ต้องเอาไปจิ้มกับเกลือแล้วครับรุ่นนี้ โอ้บ่ไหวโอ้ส้มอีหลีครับเฮ็ดจั่งใดวะบ่ได้ โอ้บ่ได้แวะมาบ้านนี่ห่วยบ่แม่นเกือบสองสามเดือนแล้วบ่ครับบ่ได้แวะมาครับเอาหน่วยแดงๆไปใส่เกลือกินก็ได้เฮ็ดพริกเกลือกินครับเอามีฮอดแมงเต่าทองแต่ว่าหั้นบ่ได้เอาถุงมาใส่บาดนี้ โอ้เอาไปส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งสิพามาเก็บเอา อันนี้ก็ต้นบักทันครับ บ้านก็ให้เขาเจ้าเช่าอยู่ เจ้าของไปนอนนา ดีอีหลี มีบ้านอยู่บ่อยู่ ไปนอนนา อันนี้ก็ปลูก เดี๋ยวพามาเบิ่ง โอ้ บักเกี้ยง บักส้มโอครับ บักเกี้ยง ครับ ขนาดอยู่บ้านนะนี่ครับก็ยังอยู่แบบ แบบอยู่ง่ายกินง่ายครับ ดกขนาดเลยครับบักเกี้ยงปีนี้ ปลูกเบิดครับ ปลูกไว้นี่แหละครับ ไว้เซาร่มไว้ยามนั่น แต่ว่าคนบ่ได้อยู่นะครับนี่ ให้เขาเจ้าเช่า เจ้าของบ้านบ่ได้อยู่ ต้นทางข้างหั้นถัดไปหั้นก็ ต้นบัก ที่ต้นบักลิ้นจี่ครับ แต่ว่ามันบ่ออกหมากแล้วครับ ต้นบักลิ้นจี่อันนี้ก็ สร้างไว้ถ้าเอาน้ำมาหด แต่ว่าหน้าฝนน่าจะบ่ได้หดดอกครับ ป๊าดน้ำเต็มสางเลยตัวนี้ สิบเอ็ดท่อเดะครับนี่ อันนี้ก็หมาก อืม หมากอิหยังวะ เขาเอิ้น ผมก็ลืมชื่อมัน นี่ครับ โอ้ มีแต่แนวดกดก อันนี้ก็ต้นหมากลูกท้อครับ เออหมากลูกท้อนะครับ แจ่มเลยครับ <laughs> ถัดมาก็ต้น ต้นตองครับ แต่ว่าบ่ออกหมากดอก ปลูกแต่โดนแล้ว เออแต่ว่าบัก บักสีดานี่น่าจะเป็นหมากอยู่ครับบักสีดา บักสีดา ท่าให้มันสุกครับ เดี๋ยวผมสิพาไปห้างกระแต ให้มันสุกจักหน่อยซะก่อน พาไปห้างกระแตอยู่นา นี่ครับ โอ้ ดกคักอีหลี บ่ได้มา บ่ได้มาโดนแล้วก็บ่รู้พร้อมว่ามี บ่รู้พร้อมว่าต้นอิหยัง เพราะแต่เห็นมันออกหมากนี่แหละครับ ผู้ใดบุเอามาปลูก ครับผม มื้อนี้ก็มาเข้ามาส่องเบิ่งบ้านซื่อซื่อดอกครับว่าผู้เขาเจ้าเช่าเขาเบิ่งของเบิ่งเรือนเบิ่งซานให้ดีบ่ ครับ ก็มื้อนี้ก็ ขอจบคลิปไว้ ส่ำนี้ล่ะครับผม สวัสดีครับ